ใช่ค่ะ
อันนี้คล้ายออมเล็ต
เออแล้วก็เรียงออกมาก็จะประมาณนี้
อ๋อนี่
มีไหมมีรับรีวิวด้วย
เขาจะพิมพ์ฟันออมเล็ตแล้วสี พิมพ์เป็นบล็อก
มาพิมพ์ฟันมามีเหลืองให้น้องแปะๆเล่นไหมคะ
นี่ครับ ฟันออมเล็ตเขาจะเกมากอยู่ซี่หนึ่งครับ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ไปไป
นี่ออมเล็ตอยู่ชั้นสองนะลูกนะ
ไปลุก
ชั้นลอยขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ครับ
อย่าวิ่งนะลูกล้มนะ
เอ๋
<laughs> อันนี้ก็รอนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับคุณหมอนะ ออมเล็ตถ้าวันนี้มาแล้วออมเล็ตไม่ได้เคลือบถ้ายังไม่ได้แบบว่าทำอุปกรณ์อะไรนะไม่ได้แบบว่าเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยออมเล็ตต้องกลับบ้านถูกไหม
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะมาหลายรอบแล้วอะ แล้วถ้าวันนี้ได้ทำอะฟันออมเล็ตก็จะสวยยีฟันนี่เนี่ยฟันตรงเนี้ยเนี่ยมันจะได้แบบว่า ไม่ขี้เหร่นะยีดีดิ หน้าไปโดนอะไรกัดมาเนี่ยแดงโอ้เป็นตุ่มเลย
ไหนดูหน่อย
ไหนดูดิ
ดูว่า
ดูไม่ได้เลยอยากดูไหมอ่ะอยากดูให้ดู
A few moments later.
ไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
เห็นไหมล่ะเป็นตุ่มอ่ะ
จุงกัดด้วยมันเป็นคันๆเลย
น่าจะโดนยุงกัดมานะครับผม กลัวไหม
ปวด
ไม่ต้องกลัวนะจะได้ฟันสวยๆแล้วนะ
พ่อเอ็มกินพริกไหม
น้องเฌอเบ็ทไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
นี่เราก็มีของเล่นให้เล่นด้วยเนี่ยไป ออมเล็ตจะไม่ค่อยเล่นละมั้งจะแปดขวบแล้ว
อ้าวพ่อเอ็มกินไหม
<laughs> เป็นเด็กโตแล้วนะครับ
สวยไหม
น่ารัก เพราะโตแล้วนะเลยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะเล่นอะไรแบบนี้แล้วเพราะว่าไม่เหมือนน้องเฌอเบ็ทนะ มายัง
อุ้ยมาแล้ว
ใช่เหรอ อันเน่นี่ไงพูดไม่ขาดคำเลย
เบสชอบเล่นอันนี้มัน
ของโปรดเลยนะครับของเล่นเนี่ยนะ
ชอบเล่นมากเลย
นี่แล้วก็เดี๋ยวก็
นับเลข
รอนะครับเดี๋ยวรอคุณหมอเขาเรียกนะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ มารอบนี้ก็หวังจะได้ลุยแล้วนะเพราะว่าออมเล็ตจะได้ฟันสวยไวๆนะครับผมเดี๋ยวรอคุณหมอเรียกแล้วกันนะครับ ออมเล็ตวันนี้มาทำอะไรรู้ไหม วันนี้มาทำอะไรบ้างครับ วันนี้ก็มาเอ็กซเรย์ด้วยนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรนะครับ กลัวไหม ฮะ ไม่ต้องกลัวนะโอเคเดี๋ยวป้าปานั่งรอเป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะ นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
คือจะทั้งเอียงทั้งบิดนะคะก็ติดแล้วมันก็จะเรียงสวยแต่นี้มัน
อันนี้เขาก็ทำแค่ข้างบนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ทำแค่ข้างบนอันนี้ของเคสเนี้ยฟันล่างน้องเรียงดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ๋อคล้ายๆออมเล็ตนะ
แต่ว่าถ้าอยากใช่ค่ะ
อันนี้คล้ายออมเล็ต
เออแล้วก็เรียงออกมาก็จะประมาณนี้
อ๋อแต่ก็น่ารักดีนะใส่เหล็กออมเล็ตได้พิมพ์ฟันแล้ว พิมพ์ฟันแล้วก็ต้องส่งตัวไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ขอลองขอ 15 หน่อย 15 บนล่าง
พิมพ์ฟันโลกโซโซ่
เฮ้ย
ไม่เจ็บแป๊บเดียว อ้าปากไว้ นี่
มีไหมมีรับรีวิวด้วย
เขาจะพิมพ์ฟันออมเล็ตแล้วสี พิมพ์เป็นบล็อก
มาพิมพ์ฟันหน่อยมีเหลือให้น้องแปะๆเล่นไหมคะ อากว้าง
แป้งโดแป้งโด
เออแป้งดูด้วยอ่ะฟังนี่อย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดอ้าไว้ก่อนอ้าไว้ก่อน
แป๊บเดียวลูก
เก่งมาก
เก่งมาก ดูสภาพของออมเล็ตนะครับก็จะ ผิดระเบียบไปเยอะเหมือนกัน เนี่ยมันเบี้ยวนะ
อันเดียวใช่ไหม
ก็เลยต้องมาแก้จะได้มั่นใจนะครับเวลาถ่ายคลิปนะดูดิเห็นไหม ฟันออมเล็ตเขาจะเกมากอยู่ซี่หนึ่งนะครับ
ไหน
ไหนดูสิไหนดูปากหน่อยเร็วเป็นไงบ้างเข้าฟันครั้งแรก <laughs> ทำไรทำไรไม่เอาเอาเขาให้เด็กเล็กเอาเหรอ
ได้เลือกหนึ่งชิ้นเลยพิมพ์ฟันเก่งมาก
เอาไหม <laughs> เลือกไปหนึ่งชิ้นวันนี้น้องอดเอาไปเผื่อน้องด้วยสิลูก เอาไปเผื่อ
ให้น้องมาเลือกเองเลย
น้องวันนี้น้องไม่ได้ทำอะไรอะสิ
น้องอยู่ไหน
วันนี้น้อง
น้องอยู่ไหนให้น้องมาเลือกเองเลย
โอ้มีอันนี้ด้วยนะสลงสลามดูสินะ
ติดเลย อะไรดี
เลือกไปเผื่อน้องเลยลูกไม่เอาให้เหมือนกันจะได้ไม่แย่งกันนะ คุณหมอก็มีของรางวัลปลอบใจนะครับก็เป็นสลามกฎของเราคือสลามห้ามอะไร
ทำเล่นเนี่ย
ห้ามเล่นที่ไหน
บ้าน
ห้ามเล่นในบ้านนะรู้ไหม
เขียว
โอเค ก็เอาไปได้ถ้าจะเอาแต่ก็อย่าไปเอาไปเล่นในบ้าน ดินเบานี่ดินเบา
อันไหน เอออันนั้นดินเบาลูกเลอะเหมือนกันเลยทั้งสองอัน
อย่าเอาไปครอบฟันล่ะ <laughs> เอาเหมือนกันนะไปขอบคุณครับ
อันไหนดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับปาลูกเอาไปให้น้องเชเวตเร็วเอาน้องเชเวตหายทิ้งกระเป๋าพี่ออมเล็ตไว้นี่อีกโอ้โห มีตังค์เปล่า
นี่
เออทิ้งกระเป๋าออมเล็ตไปได้ไงอะเนาะ ตังค์หายเลยเอาลงมาให้น้องเดี๋ยวไปรอรับบัตร ตอนนี้ออมเล็ตครอบฟันเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือขั้นตอนการเอ็กซเรย์ ดู ช่องปากก่อนนะครับว่าต้องแก้ไขอะไรก่อนหรือเปล่าเช่นแบบมีฟันผุฟันอะไรอย่างเงี้ยครับฟันคุดฟันอะไรเราต้องแก้ก่อนที่เราจะลงเครื่องมือนะครับนี่ ไหนเอาให้น้องยัง ให้น้องยังคะ โอ้น้องก็เล่นเพลินๆเลยนะครับผม ไปโอ้ครอบฟันแล้วนะ ครอบฟันทำพิมพ์ฟันละแล้วก็เดี๋ยวต้อง
ไปทำแล้วเหรอ
แต่ที่เนี่ยเขาไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ใหญ่ต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลบางปะกอก9 ตรงที่เราเดี๋ยวเราไปเซ็นทรัลแล้วพอขากลับเราก็เลยไปหน่อยอยู่ซ้ายมือเขาจะมีใบไปให้เราแล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่นั่นอีก1,000แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรก็ต้องมาใส่เขาจะนัดวันมาใส่อุปกรณ์
แล้วทำไง ต้องไปเหรอ อืม
ก็ค่าใช้จ่ายประมาณ10,000
ได้ ฮะ
ประมาณ10,000ทั้งหมด
ตอนไหนเขาบอกว่า8,000
มันไม่แน่มันเป็นแบบเหล็กอะตอนแรกเขาเปลี่ยนเป็นแบบเหล็กประมาณรวมๆอะลองดูแล้วกันช่วยๆกันออกนะเพื่อความสวยของออมเล็ตนะคะ แล้วถ้าน้องเฌอเบ็ทต้องจัดอะ
มันก็ต้องจัดเนาะ
แม่ว่าน้องเฌอเบ็ทต้องจัดไหม
โอ้ฟันห่างนี้จัดเลย
ไปเรียกมาดูดิ ไหนดูสิ
ไหนเขาดูฟันหน่อย
ไหนขอดูก่อนหน่อย โอ้โห
ฟันห่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเซ็นทรัลพระราม2พอดีเนาะ
นัดเพื่อนๆออมเล็ต
นัดเพื่อนๆไว้แล้วเดี๋ยวขากลับเราจะแวะไป ทำเอ็กซเรย์แล้วก็อาจจะไปกินปิ้งย่างเกาหลีแมวเลี้ยงซะหน่อย
พิมพ์ฟัน
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ก็ไปรับบัตร พาออมเล็ตไปเอ็กซเรย์แล้วกันนะครับ
อ่า
ออมเล็ตครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอ็กซเรย์ต่อเอ้านี่ไม่ใช่ออมเล็ตนี่ <laughs> ออมเล็ต
คะ
เราไปเอ็กซเรย์ฟันต่อที่โรงพยาบาลบางปะกอก9อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ
แล้ว เอาเด็กไปอันนี้ไง
คราวนี้เข้าเครื่อง เป็นเลเซอร์สแกนฟันเลยเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาเลยว่าฟันออมเล็ตปกติไหม โอเคไหมคะ กลัวไหม ไม่กลัวนะเดี๋ยวฟันจะสวยแล้วนะครับผมน้องเฌอเบ็ทเดี๋ยวก็ได้จัดฟันเดี๋ยวโตนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาล บางปะกอก9กันนะครับเพื่อไปเอ็กซเรย์ฟันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง โรงพยาบาลบางปะกอก9แล้วเดี๋ยวออมเล็ตจะต้องเข้าไปพิมพ์ฟันเอ้ยไม่ใช่พิมพ์ฟันดิไปเอ็กอะไรนะ
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ฟันนี่
แล้วอะไรจะใส่อะไรอ่ะ
ออมเล็ตรู้จักถนนพระราม2ไหมเนี่ยที่เขาสร้างมาเป็นร้อยๆปีแล้วยังไม่เสร็จเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงพยาบาลกันนะครับไป ออมเล็ตกำลังเข้าไปเอ็กซเรย์แล้วนะครับนี่เป็นห้องเอ็กซเรย์หลายแบบเลยนะครับนี่ เดี๋ยวต้องปล่อยให้ออมเล็ตเขาเข้าไปเอ็กซเรย์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอออกมาแล้วกันนะ ก็จะใกล้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ออมเล็ตออกมาหมดสภาพเลยนะครับนี่ Dental เอ็กซเรย์ฟันดูดิ
โอ้ยมาอย่าทิ่มอย่าทิ่มกันดิ
ถอดตุ้มหูถอดเลยเขาให้ถอดอุปกรณ์ออกหมดเลยไหมโอ้
ค่ะ
ฮะ
แบบ
นี่นะครับออมเล็ตก็ทำการเอ็กซเรย์ฟันเรียบร้อยแล้วนะนี่ เข้าไปในเครื่องนะครับผมนี่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งข้อมูลไปที่คลินิกนะก็ถือว่าเป็นการเสร็จภารกิจดูออมเล็ตดิ ดูออมเล็ตเหมือนคนเพิ่งตื่นเลย <laughs> ออมเล็ตมันเป็นยังไงบ้างอะฮะ
แป๊บเดียวเอง
มันแบบ
มันเป็นเครื่องเขาสแกนไง
แล้วก็มีเพลงด้วยตึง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 
<laughs> โอเคก็เสร็จภารกิจในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปห้างแล้วก็ไปกินข้าวก็จบนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ขั้นตอนนี้คือน่าจะครั้งที่2นะครับแล้วต่อไปครั้งที่3นี่ก็คือนัดมาใส่อุปกรณ์นะเดี๋ยวเรามาดูว่าออมเล็ตใส่ฟันเหล็กแล้วเป็นไงนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนักหูเลย
มีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ออมเล็ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จะฟันสวยแล้วจะฟันสวยแล้ว บ๊ายบายครับ